คือ คือเราพูดนี่เป็นระยะแต่ไม่ได้พูดทุกวันนะคะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องพูดทุกวันแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่เราคุยกับลูกเป็นระยะหมายความว่าในระยะ
ค่ะ
สามสี่ เดือนไม่เกิน สี่ห้า เดือนเนี่ย
อืม
ก็จะคุยกันเหมือนกับว่าทบทวนกันนิดหน่อยแต่เป็นเรื่องคุยกันซึ่งเขาจะรู้ว่ามันมีบางอย่างที่เป็นข้อตกลงระหว่างเขากับพ่อแม่ในการใช้ชีวิตอยู่ในโลกเสมือนจริง
อืม ค่ะ อืม
ก็จะเหมือนกับที่เราดูแลเขาในโลกความเป็นจริงว่ามันมีอะไรที่จะต้องคุยกันแล้วตกลงกัน
ค่ะ
นะคะ
อืม
ค่ะ
ไปที่คุณธนานะมีประสบการณ์ในเรื่องของเอ่อมุมมองในเรื่องของโลกอินเทอร์เน็ตจากต่างประเทศด้วยเรื่องของการหลอกกันหรือว่าปัญหาอย่างที่เจอในบ้านเราทุกวันนี้นี่ที่ต่างประเทศเขามีไหมคะในช่วงนั้น
ครับ มีครับมีแน่นอนเพราะว่า
อืม
คือก็เหมือนที่ที่คุณหมอบอกนะครับเพราะว่ามันก็คือโลกของความเป็นจริงนั่นแหละทีนี้มันก็มีคนทุกประเภทนะครับแล้วแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็อยู่ที่ว่ามันก็คือการใช้วิจารณญาณของของเราส่วนตัวนี่แหละว่าเราจะเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือว่าทำหรือไม่ทำ
ค่ะ
ก็เหมือนเหมือนกับการใช้ชีวิตจริงๆนี่แหละแล้วผมก็ดีใจที่คุณหมอพูดเรื่องเรื่องนี้ขึ้นมาว่ามันก็คือการที่พ่อแม่เนี่ย
อืม
คือให้กฎเกณฑ์ของลูกเหมือนกับเราใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเหมือนเหมือนกันแล้วก็ดีใจที่เห็นคุณหมอว่าเออเราใช้เวลากับกับลูกตรงนี้เราเป็นส่วนหนึ่งครับตอนนี้เขายังเด็กอยู่เนี่ย
ค่ะ อืม
แน่นอนคุณไม่ปล่อยลูกคุณให้ไปเจอคนแปลกหน้าในตลาดสดตลาดนัดเดินเข้าห้างคนเดียวอันนี้ก็เหมือนกันแล้วก็ต้องไปพร้อมๆเขาแล้วพอถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่า
อืม ค่ะ อืม
เออเขาโตมีวิจารณญาณแล้วเราที่ว่าเราเลี้ยงเขามาได้ดีขนาดนี้ก็ต้องให้เขาไปเจอโลกภายนอกบ้างแต่มันก็ยังมีกฎเกณฑ์อยู่ใช่ไหมฮะแต่ว่าคือสิ่งที่ผมอยากจะจะเน้นก็คือว่า
ค่ะ อืม
อินเทอร์เน็ตมันมีประโยชน์มากมันมันเป็นขุมความรู้ที่เรียกว่ามหาศาลที่สุด
อืม ค่ะ
เท่าที่มนุษยชาติเคยมีมาเลยนะเพราะว่ามันมันยิ่งกว่าไอ้สารานุกรมที่เมื่อก่อนเขามาเดินขายกันตามบ้านอีก
อืม อืมค่ะ
คือทุกวันนี้นี่อยากจะรู้คำตอบอะไรก็ตามคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงลูกอยู่เนี่ยฮะ ลูกถามคำถามอะไรประหลาดประหลาดขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าอินเทอร์เน็ตมีคำตอบ
ค่ะอืม
คุณแม่ทำไมน้ำทะเลถึงเค็มหรือว่าทำไมฟ้าถึงสีฟ้าอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าเข้าไปพิมพ์เนี่ยมีคำตอบแน่นอน
อ่า อืม
ทีนี้ข้อด้อยของข้อเสียเปรียบของเรานิดนึงคือมันจะเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
นี่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ภาษาอังกฤษไม่ไม่แข็งแรงพอเนี่ยอาจจะเสียเปรียบนิดนึงเพราะถ้าเราพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยมันก็มีคำตอบเท่าที่คนไทยเคยไปคุยกันใช่ไหมฮะแต่ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้โหมันมันเยอะมากจริงผมทำงานทุกวันนี้เนี่ย
อืม อ่า
บางทีผมอยู่ในออฟฟิศเนี่ยแก้ไขปัญหานี้ต้องใช้โปรแกรม Excel อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะอืม
คิดสูตรอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นคิดไม่ได้ทำไมธนาคิดออก
อืม
ผมไม่ผมมีอยู่สองเว็บไซต์ที่ผมไปเป็นประจำเป็นเว็บไซต์ที่คนเขาไปคุยไปคุยกันเรื่องเรื่อง
คืออะไรคะ
Excel
อ่า
ท่านเองง่ายๆอยากรู้ถ้าหาไม่เจอกลับไปพิมพ์คำว่าเราไป Google ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พิมพ์ Excel แล้วก็ Forum Forum คือที่ที่คนเขาพูดคุยกันก็เจอเว็บไซต์เข้าไปถึงปุ๊บก็พิมพ์
อืม อ๋อ
Search มีคำถามอะไรก็พิมพ์พิมพ์เข้าไปมันก็มีคนถามเขาถามมาแล้วไม่รู้กี่สิบครั้ง
ก็ไปเจอ ปัญหาที่ที่เราเจอนี่คนอื่นเจอมาแล้วมีคำตอบอืม
เหมือนเหมือนกันมีคำตอบอย่างนั้นผมไม่ประหลาดใจที่คุณหมอแล้วว่าลูกทำแอนิเมชันเองได้ผมไม่ประหลาดใจเลยเพราะว่าถ้าผมอายุเท่านี้คิดเองได้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องๆเขาเนี่ยเขารู้แน่นอนว่าเหมือนที่ตะกี้น้องทีเจบอกเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
เขาเขารู้เรื่องเขารู้ว่าจะไปหาคำตอบได้ที่ไหนแล้วมันมีอยู่แล้วเขาก็แค่ว่าไปไปเพิ่มจากตรงนั้นออกมา
อืม
เอ่อ แล้วก็พูดถึงเรื่องความความปลอดภัยเนี่ย
อ่าค่ะ
ก็ ผมผมยัง ผมเคยโดนหลอกใน internet ไหมเคยแต่ว่าไม่ได้โดนหลอกแต่ว่า
ค่ะ
คือเป็นเป็นเว็บไซต์ที่ตอนอยู่ที่นู่นเนี่ยก่อนกลับบ้านเนี่ยคนชอบฝากซื้อวิตามิน
อ่า
ก็ซื้อมาฝากคุณพ่อคุณแม่แคลเซียมอะไรโหอะไรฮิตก็ซื้อมาฝากกลับมาทีนี้เต็มกระเป๋าเลยหอบมาฝาก
อื มค่ะ ซื้อผ่านเน็ตเนี่ยนะคะ
ผ่านเน็ตก็ด้วยความที่เราอยากเจอของถูกเนี่ยเราก็ไปหาไปเจอเว็บหนึ่งถูกมากเลย
อ่า ค่ะ
ก็ซื้อมาลองทานเออก็ดีใช่ไหมฮะคราวนี้ก่อนซื้อไปอยู่ประมาณสองครั้งครั้งที่สามเนี่ยก็ซื้อไปเยอะมากแล้วก็
อืม ค่ะ
พอเขาส่งมาถึงเนี่ยมันส่งมาของมีแค่ครึ่งเดียวเท่าที่สั่งไป
อืมแล้วทำไงคะเนี่ย
แล้วเราก็กลับไปส่งจะไปหาเว็บไซต์นั้นนะส่งไปมันก็เงียบเงียบไปสองอาทิตย์ปุ๊บสมมติเว็บไซต์มันปิดไปเลยมันหายไป
ค่ะ ไม่มีแล้ว
ก็สรุปว่าเขาเลิกทำกิจการ
อืม
ก็จ่ายเงินทางบัตรเครดิตใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ยังดีบัตรเครดิตเนี่ยที่นู่นเขาเขาปกป้องผู้บริโภค
อืม
ภายในรอบวงเงินเนี่ยเราก็อีเมลไปหาบัตรเครดิตไม่ต้องโทรไปนะแค่เขียนอีเมลไปบอกว่าเนี่ยบริษัทนี้เขาส่งของมาครึ่งเดียวเขาปิดไปแล้วของคุณก็ไม่ต้องจ่ายจบเดี๋ยวฉันไปจัดการเอง
อืม
เนี่ยเราก็เคยโดนอย่างเงี้ยกับตัว
อืม
แต่ถามว่าถ้ามันอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย ก็คงจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ถามว่าเขาเขามีบัตรเครดิตเขามีปกป้องผู้บริโภคไหมถ้าผมจะจ่ายเงินทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมคิดว่าบัตรเครดิตน่าจะปลอดภัยที่สุด
อืม
อืมเพราะว่าอย่างน้อยๆเราไม่ต้องจ่ายเงินเดี๋ยวนั้นถ้าเงินสดนี่มันไปแล้วไปเลยใช่ไหมครับก็ถามว่าเคยโดนไหมก็เคยโดน
ค่ะ อืม อืม
อืมแล้วก็เคยเคยสั่งของในอินเทอร์เน็ตนะฮะ eBay นี่แหละ
ค่ะ
ก็เรียกว่าโดนหลอกไหมเขาไม่ได้หลอกเขาถ่ายรูปให้ดูเป็นตุ๊กตาเป็นเซรามิก
อืม ค่ะ
จะเอากลับมาฝากคุณแม่
อ่า
ก็ซื้อไปสองตัวแล้วแหละตัวหนึ่งก็ประมาณฟุตหนึ่งไอ้ตัวที่สามมันก็สวยก็ไปซื้อกับอีกคนหนึ่งโผล่มามันตัวแค่เนี้ย
อ๋อมันไม่ได้อย่างที่เรา
ใช่เพราะเราดูรูปถ่ายอ่าดูรูปถ่ายแต่ถามว่าเรา
สั่งใช่ไหมอืม
เราพลาดไหมเราคงพลาดเราไม่ได้ถามเขาว่าขนาดมันเท่าไหร่เราแค่ดูรูปเราก็เชื่อแล้ว
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะมันก็คือมันก็มีข้อดีข้อเสียในการการที่เราติดต่อและทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ตเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นมันมันจำกัดมันไม่ใช่ของจริง
อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อของทางเน็ตเนี่ยเมื่อก่อนผมทำผมก็ใช้วิธีว่า
อืม
ขับรถไปดูตามร้านค้าก่อนไปเดินดูหยิบดูกดดูพอลองดูลูกค้าอ่ะไปหาในอินเทอร์เน็ตที่ถูกกว่าไหมถูกกว่าได้เราก็ซื้อ
อืม ค่ะ
แล้วก็ร้านนี้เขาเราเชื่อใจเขาได้หรือเปล่าของส่งมาเสียคืนได้ไหมเขามีประกันให้ไหมอย่างเงี้ยมันมันก็คือการ
อืม ค่ะ อืม
ถามว่าเน็ตกับทั่วๆไปมันก็เหมือนกันเราไปซื้อของเราก็ต้องดูร้านนี้ติดป้ายซื้อแล้วไม่รับคืนเราก็ต้องคิดแล้วเออจ่ายตังค์ปุ๊บเดินออกมาหมดสิทธิ์แล้วนะเราใช่ไหมเราก็ต้องตัดสินใจตรงนั้นเดี๋ยวนั้น
อืม อืม
ครับ
ค่ะ น้องทีเจคะในฐานะยังเป็นนักศึกษาอยู่เนาะ ในส่วนของตัวเองและกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยเคยลักษณะคือเหมือนมีการเคยพูดคุยกันไหมเรื่องของเพราะเห็นนักศึกษาน้องๆหลายคนบอกว่าเฮ้ยตอนนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นช่องทางในเรื่องของการหาเงินหาตังค์นะเริ่มเอ่อเรียกว่าอาจจะซื้อมาขายไปหรือว่ามีสินค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันง่ายในกลุ่มเพื่อนๆหรือตัวเองนี่เคยมีได้เรียกว่าเคยหารายได้จากการอินเทอร์เน็ตบ้างไหมคะการใช้อินเทอร์เน็ต
อ่ะอย่างที่พี่เอพูดไปนะครับ
ค่ะ
ก็มี อ่าที่เพื่อนๆผมทำเนี่ยคือมีคนที่ทำเรื่องอีคอมเมิร์ซ
อืม
นะครับก็แล้วก็มีอันนี้คือพี่ลูกพี่ลูกน้องผมเองนะครับทำเป็นอ่าระบบที่ให้ลงทะเบียนเรียนพิเศษผ่านเน็ตนะครับ
ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็ไปคิดเปอร์เซ็นต์จากสถานกวดวิชาเอานะครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่าคือจริงๆการหารายได้บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยช่องทางมันมีเยอะแยะเลยอย่างเช่นการขายสินค้าเนี่ยก็เป็นหนทางหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่าอย่างที่พี่ผมทำเนี่ยคือการขายบริการใช่ไหมครับ
อืม
อ่าซึ่งในการขายบริการเนี่ยมันก็จะมีบริการเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันอ่าอย่างตัวอย่างเช่นห้องสมุดนะครับ
ค่ะ
อ่าผมอันนี้จากที่ทำงานนะครับรุ่นพี่ที่ที่ทำงานเขาบอกว่าเนี่ยเวลาน้องทำงานเนี่ยน้องต้องใช้ความรู้ที่น้องไม่ไม่เคยได้เรียนมาเลย
อืม อืม
อ่าน้องก็ต้องไปอ่านหนังสือเล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้
ค่ะ
คราวนี้ผมก็มาดูอืมหนังสือเล่มพวกนี้เนี่ยราคาถ้าเกิดเราซื้อเป็นหนังสือจริงๆเนี่ยราคาก็จะราวๆเล่มละสองสามพันใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันแพงมากแต่สำหรับในเน็ตเนี่ยมันจะมีพวกขาย
อืม ค่ะ
อีบุ๊กนะครับอีบุ๊กมันราคาจะถูกกว่าประมาณสิบเท่าประมาณสิบเท่าได้อะครับอ่าก็ใช้ตรงนี้ในการแบบประหยัดประหยัดต้นทุนลงนะครับอืม
อืม หมายความว่า อีบุ๊กนี่คือเราไม่ต้องมีไม่ต้องซื้อหนังสือมาเราสามารถที่จะ
อ่าเป็นจ่ายเงินใช่ไหมครับแล้วก็จะได้สิทธิ์ในการโหลด
จ่ายเงินค่ะ อ่า เอามาอ่านอยู่ทางหน้าจอได้เลยอืม
ไฟล์มาเก็บไว้ในเครื่อง ครับ
คุณชัยชนะคะ ทัศนะในเรื่องของเนี่ยการพออย่างที่บอกว่าอินเทอร์เน็ตนั้นมีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษนะเรื่องของการค้าขายหลายคนบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีการแสวงหาประโยชน์จากการใช้อินเทอร์เน็ตและเริ่มมีการค้าการขายบางคนถึงขั้นหวังรวยเลยทีเดียวนะต้องมีทัศนะตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ตรงนี้ก็เห็นด้วยนะครับก็เอาประสบการณ์ตรงของตัวเองก็เลยเลยก็แล้วกันนะฮะก็ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามกรกฎาคมปีสี่เก้านะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะอ่า
ก็มีรายการรายการหนึ่งนะฮะ
อืม
อัจฉริยะข้ามคืนตอนนั้นตัวเองก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเพียงแต่ว่าเห็นผ่านสื่อเห็นผ่านสื่อเอ๊ะเขาโฆษณาหนึ่งคนหนึ่งล้านกับอัจฉริยะข้ามคืนแล้วก็ก็ลองดูเอ๊ะคงคงไม่จริงหรอกคงโปรโมทคงจะมีอะไรสักอย่างมันจะเป็นไปได้เหรอรายการหนึ่งรายการหนึ่งจะมาไล่แจกสัปดาห์ละล้านอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ดูไป
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อืม
สัปดาห์แรกไม่เข้าใจเลย
อ่า
ไม่รู้ว่าคนแปดคนเข้าไปทำอะไรจำได้ว่าเทปแรกเนี่ยจะไปถ่ายที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรใช่ไหมฮะพี่ไว้นะฮะ
ค่ะอ๋ออ่า
เราก็ดูแต่รู้สึกว่าเราก็ไม่เข้าใจแต่ก็พยายามดูดูไปแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าเห็นผ่านสื่ออัจฉริยะข้ามคืนอัจฉริยะข้ามคืนอัจฉริยะข้ามคืนได้ยินอย่างเงี้ยผ่านๆตลอด
อืม อ่าฟังซ้ำๆ ค่ะ
ก็ก็เป็นคนที่แบบถ้าถ้าไม่รู้อะไรเนี่ยต้องพยายามรู้ให้ได้คือรู้สึกติดใจเอ๊ะมันคืออะไรอัจฉริยะข้ามคืนก็เลยจำคำนี้เข้ามา
อืม
search ใน Google
อืม
ซึ่งทุกคนใช้เป็น
<laughs>
คืออยากรู้ว่ามันคืออะไรเรา
คิดอะไรไม่ออกนี่ถาม Google นี่รู้เลย
อ่าฮะ เข้ามาปุ๊บก็จะมีบรรดาคนที่เคยไปแข่งแต่ว่าเราไม่ได้ไป
อ่ะ ค่ะ
search หลังจากสัปดาห์นั้นฮะก็เว้นไปก็จะมีทัศนะของคนที่เคยไปแข่งไปแข่งมาแล้วนะเหนื่อยมากเลยอย่างโน้นอย่างนี้เราก็อ๋อเริ่มเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันคือการแข่งขันอะไร
อืม อ่า เข้าใจ